ลงทะเบียนผู้สูงอายุรอบใหม่ กลุ่มใหม่ได้รับเบี้ยเพิ่มจริงหรือไม่ ครม.อนุมัติการจ่ายเงินแล้วหรือยัง ได้ทุกคนมั้ยฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวล่าสุด สิบแปด กุมภาพันธ์ มีการเปิดลงทะเบียนเงินผู้สูงอายุรายเดือน โดยจะให้ สามพัน บาทต่อเดือน ข่าวนี้จริงหรือไม่ วันนี้นะคะทางช่องมาแจ้งข่าวสารในเรื่องนี้กันค่ะ มีการเปิดลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ หรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรอบใหม่ ข่าวนี้ข่าวจริงนะคะ แต่ในส่วนของเงิน สามพัน บาท ไม่ใช่ข่าวจริง ยังไม่มีการปรับวงเงินเพิ่มแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยรายเก่า หรือรายใหม่ที่กำลังลงทะเบียนยังคงได้รับเงินตามขั้นบันไดตามเดิมสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการลงทะเบียนใหม่มีใครบ้าง อย่างแรกนะคะ สัญชาติไทย อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และต้องเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า และไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นๆ จากหน่วยงานรัฐ รวมถึงรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถึงจะสมัครรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุได้นอกจากนี้เอกสารในการขอรับเบี้ยผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ กรณีที่ประสงค์รับผ่านธนาคาร ซึ่งสามารถไปลงทะเบียนได้ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผู้สูงอายุอยู่ในภูมิลำเนาและสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ได้รับเงินอยู่แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ได้รับเงินตามปกติค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ